สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูเจ้าตัวไมค์ Comica Vimo S นะครับถือว่าเป็นไมค์ติดกับกล้องมือถือที่ใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android ก็สามารถใช้ได้หรือว่าเป็น Lightning หรือว่าจะเสียบเป็น ยู เอส บี-C ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ก็จะพาไปดูแหละเนาะสำหรับไมค์ตัวนี้เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งไมค์ที่เสียงดีและ มันเล็กมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวเล็กแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับรวมถึงคุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ในณขณะนี้หรือว่าทั้งคลิปวิดีโอเลยผมจะใช้เสียงที่ได้จากไมค์ Comica Vimo S ตัวนี้เลยนะครับไมค์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับการพูดนะครับได้สองคนนะครับรวมถึงไมค์ตัวนี้นะครับมีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในตัวกล่องกันบ้างนะครับก็จะมีไมค์ให้สองตัวนะครับแล้วก็มีหนึ่งตัวรับนั่นเองเนาะซึ่งตัวรับเนี่ยถือว่าเท่มากๆเป็นแม่เหล็กเพื่อนๆเวลาที่ถอดออกมาเนี่ยง่ายมากแล้วก็เล็กมากๆนะครับผมนะเล็กเหมือนแบบถ้าเราเอาเปรียบเทียบกับตัวนิ้วมือของเราเนี่ยก็คือเล็กประมาณนั้นเลยนะหรือว่าเปรียบเทียบกับมือถือ iPhone ก็จะเล็กประมาณเท่าที่เห็นเลยนะครับถือว่าเล็กแล้วก็พกง่ายใส่กระเป๋ากางเกงนี่คือชิลๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะของแบตเตอรี่นะครับถือว่าล้ำมากๆนะครับเป็นตัวเลขให้เห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับส่วนการชาร์จนั้นนะครับเราจะใช้สาย ยู เอส บี-C ในการเสียบชาร์จนั่นเองเนาะซึ่งสามารถที่จะชาร์จขณะที่พูดคุยหรือว่าถ่ายอยู่ก็สามารถชาร์จมือถือของเราไปได้ด้วยนะเผื่อถ้าใครจะเอาไปไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอนานๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดนะครับสามารถเสียบไปแล้วก็พูดไปได้นั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ฟังก์ชันของการใช้งานนะครับตัวไมค์ Comica นี้สามารถที่จะปรับระดับความเบาหรือว่าความดังของเสียงคนพูดเนี่ยได้จากตัว receiver ตรงที่ติดกับมือถือของเรานั่นแหละเนาะไอ้ตรงปุ่มหมุนสีส้มๆนะครับสามารถที่จะหมุนไปหมุนมาเพื่อที่จะ ฟังแล้วก็เพื่อที่จะปรับความดังความเบาได้เลยนะครับค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกดีเนาะถ้าใครไม่รู้ว่าดังไปหรือว่าเบาไปก็สามารถที่จะใช้สายแจ็ค headphone แบบนี้เสียบเข้าไปได้เลยนะ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะก็สามารถเสียบเข้าไปโดยตรงกับที่ตัวไมค์ Comica นี้ได้เลยซึ่งสายเขาก็แถมมาเอาไว้ให้แล้วด้วยนะจะได้ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มนะครับเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บก็มีอุปกรณ์ครบรวมถึงนะครับยังมีในเรื่องของตัว Dead Cat เนาะหรือว่าเป็นเป็นขนๆแบบนี้นะครับติดเอาไว้กับไมค์เพื่อที่จะป้องกันเสียงลมกระแทกนั่นแหละนะเผื่อถ้าใครเอาไปถ่ายทะเลหรือว่าถ่ายใกล้กับพัดลมอะไรแบบนี้เผื่อเสียงพัดลมมันจะเข้ามากระพืออะไรแบบนั้นนะฮะก็จะช่วยลดในเรื่องของเสียงรบกวนต่างๆได้นั่นเองแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใส่หรือว่าไม่ใส่อันนี้แล้วแต่สภาพแวดล้อมที่เราถ่ายในณขณะนั้นๆนั่นแหละนะครับรวมถึงการใช้งานของไมค์ Comica นี้นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงห้าชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัวกล่องชาร์จเนี่ยเขาสามารถที่จะให้เราเอากลับมาชาร์จได้ถึงสามครั้งหรือว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็ราวๆสิบห้าชั่วโมงเต็มๆเนาะคือพอหมดปุ๊บเราก็เอามาชาร์จในกล่องได้นะครับซึ่งกล่องเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเป็น power bank เป็นในตัวเลยนะฮะก็ชาร์จมาทีนึงก็ใช้ได้ยาวๆนั่นแหละนะครับเผื่อถ้าใครถ่ายอีกที่นึงแล้วก็ขับรถระหว่างขับรถแล้วก็เสียบชาร์จไปในกล่องอะไรแบบนี้นะฮะก็ค่อนข้างสะดวกดีนะสำหรับสายคอนเทนต์ที่แบบต้องการความเล็กเบาผมคิดว่า ไมค์ Comica นี้ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของไมค์สมัยนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือไมค์เดี๋ยวนี้จะต้องมีฟังก์ชันในเรื่องของการตัดเสียง noise ด้วยนะฮะ ถ้ามีก็จะดีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ในณที่นี้ตัวไมค์ Comica เนี้ยก็คือมีมาให้ด้วยนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะว่า สมมุติถ้าเราลองทดสอบเสียง ถ้าเราเอาไปถ่ายข้างนอกเนี่ย หรือว่าเสียง ambient ที่เป็นเสียงรถ เสียงลมอะไรแบบนี้ ตัว noise cancelling เนี่ยหรือว่าการตัดเสียง noise รอบข้างเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ผมยังไม่ได้ตัดเสียง noise รบกวนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเสียง noise กันนะ และนี่ก็เป็นเสียงจำลองนะครับจากลำโพงอีกตัวหนึ่งของผมเนาะว่าเออตอนนี้มีเสียง noise ต่างๆ เริ่มที่จะเข้ามาในไมค์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดเสียงนะ แต่อยากที่ให้เห็นเสียง ambient ที่เฉยว่าเออตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ตัดเสียง noise นะ เนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าจะมีเสียงแตรเสียงรถ เสียง traffic อะไรต่างๆ กรณีเหมือนเราไปถ่ายตามข้างนอกข้างถนนอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาตัดเสียง noise รบกวนนะครับ วิธีการกดเปิดฟังก์ชันตัดเสียง noise เนี่ยก็กดตรงปุ่มข้างๆเพื่อนๆ กดตรงปุ่มข้างๆ กดค้างไว้สัก สอง วิเนาะ มันก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชันนะครับ แต่ถ้าเรากดเล็กๆ กดน้อยๆเนี่ย หรือว่ากดแค่ครั้งเดียวไวๆเนี่ย มันจะเป็นการ mute ไมค์นั่นแหละนะฮะ ก็ปุ่มหนึ่งเนี่ยใช้งานได้ทั้งสองฟังก์ชันนั่นแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดฟังก์ชันตัว noise cancelling ดูนะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นการ test คุณภาพเสียงนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว noise cancelling แล้วนะครับ เสียงมันอาจที่จะโดนบีบอัดหรือว่า process อาจจะมีบูบี้บ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าให้ความสำคัญกับสิ่งไหนมากกว่ากันนะครับ เผื่อบางทีเราไปถ่ายแล้วมันแบบเสียงดังมากๆเนี่ย มันก็จะช่วยได้นั่นเองเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ผมลองเอ่อเปิดเสียงลม เปิดเสียงบีบแตรต่างๆ หรือว่าเปิดเสียง traffic ต่างๆ ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินไหม หรือว่าเสียงต่างๆกับช่วงแรกมากน้อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้ว่าชอบหรือไม่หรือเปล่านะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เจ๋งไม่แพ้กันนะครับ ก็คือฟังก์ชันในเรื่องของการปรับโหมดเป็น mono หรือว่าสเตอริโอนะครับ ซึ่งปกติที่เราใช้ก็คือจะใช้เป็น mono ถูกต้องไหมหรือเสียงเนี่ยจะเข้ามายังสองหูสองหูฟังของเราเลยนั่นแหละสองข้างนั่นแหละนะฮะ แต่ถ้าเราปรับเป็นสเตอริโอเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่แยกซ้ายแยกขวานั่นแหละนะครับ ซึ่งการใช้งานก็กดปุ่ม ง่ายๆที่ตัว receiver ที่ตัวกล้องของเราได้เลยครับ โอเคหลังจากที่เราปรับเป็นโหมด Stereo แล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนาะ ถ้าผมพูดไมค์ฝั่งนี้ ถ้าเราดูสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เสียงก็จะเข้ามาที่หูของเราอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเราพูดอีกอันหนึ่ง เสียงก็จะมาเข้าหูของเราอีกข้างหนึ่ง ก็ถือว่าใครที่ต้องการที่จะเอาไปทำเสียงให้มันมีมิติเพิ่มมากขึ้น หรือว่าจะเป็นเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินซ้ายกินขวาอะไรแบบนี้นะ ก็ ก็สุดแท้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ทำเอาไว้รองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับการรีวิวไมค์ Vimo S ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเสียบเข้ากับมือถือได้เลยนะครับ ทั้ง Android ทั้ง iPhone แล้วก็เสียบไปชาร์จไปได้ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง สอง คนนะครับ รวมถึงสามารถแยกเสียงซ้ายเสียงขวาได้เผื่อถ้าใครต้องการเนาะแล้วก็มีในเรื่องของ noise cancelling หรือว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปได้ด้วยนะฮะนะก็ถือว่าน่าสนใจดีสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงมาก แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่ามันเล็กมากๆนะครับ คือเคสเนี่ยใหญ่กว่าตัว EarPod นิดเดียวเองนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ คิดว่าน่าจะชอบสำหรับสายที่ต้องการความเล็กเบา แล้วก็ต้องการที่จะพกพาได้ง่ายๆนะครับ ก็คิดว่าเหมาะสำหรับ Content Creator ที่ใช้มือถือในยุคยุคนี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ